สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ 4 ทุ่ม 24 มกราคม 2569 มีข่าวด่วนมาแจ้งรอบดึกครับ สาเหตุที่ด่วนเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญควรรับรู้รับทราบเอาไว้นะครับ เพจไทยคู่ฟ้าซึ่งเป็นเพจของรัฐบาลนะครับ ขึ้นข่าวนี้วันนี้วันที่ 24 มกราคม 69 บอกว่าอันตรายปากกาฉีดลดน้ำหนัก เสี่ยงผลข้างเคียงรุนแรง อย่าหลงเชื่อตามโซเชียล รายละเอียดครับสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรือว่าอย.แจ้งเตือนประชาชน เรื่องการใช้ปากกาฉีดลดน้ำหนักที่แพร่หลายในโซเชียล อย่าหลงเชื่อคำโฆษณาชวนเชื่อนะครับ เพราะไม่มียาวิเศษใดที่ทำให้น้ำหนักลดได้อย่างปลอดภัยและยั่งยืน การลดน้ำหนักที่ถูกต้อง ต้องมาจากการปรับพฤติกรรมเท่านั้นนะครับ ส่วนการฉีดปากกาลดน้ำหนักนะ ก็มีอันตรายนะ เพราะว่า ถ้าใช้ไม่ถูกวิธีนะ ใช้ไม่ถูกต้อง อาจทำให้น้ำหนักดีดกลับเพิ่มขึ้นมาอย่างรวดเร็วนะครับ เสี่ยงผลข้างเคียงรุนแรง เช่น น้ำตาลในเลือดต่ำนะไตวายถุงน้ำดีอักเสบภาวะซึมเศร้า กล้ามเนื้อฝ่อลีบ โดยเฉพาะผู้มีโรคประจำตัวเช่นโรคไตไทรอยด์หรือโรคต่อมไทรอยด์ ก็ระมัดระวังนะครับ อันตรายนะครับ ปัจจุบันอย.อยู่ระหว่างเสนอให้ยากลุ่มนี้นะครับ กลุ่ม GLP-1RA จากปัจจุบันเป็นยาอันตรายนะครับอย.นี่อยู่ระหว่างเสนอให้เป็นยาควบคุมพิเศษ จำหน่ายเมื่อมีใบสั่งแพทย์เท่านั้น และร้านขายยาต้องทำบัญชีรายงานการจำหน่ายเพื่อให้ตรวจติดตามได้ ที่ผ่านมาอย.ดำเนินคดีกับผู้กระทำผิดกฎหมายมาตลอด แต่ยังพบการนำไปใช้ในทางที่ผิดอย่างต่อเนื่อง ประชาชนสามารถร้องเรียนการโฆษณาหรือจำหน่ายผลิตภัณฑ์สุขภาพที่น่าสงสัยได้ที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดทั่วประเทศ หรือแจ้งสายด่วนอย. 1556 นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นข่าวจากเพจไทยคู่ฟ้าเพจรัฐบาลแจ้งมานะครับ ระวังนะครับอันตรายปากกาฉีดลดน้ำหนักนะ เพราะเสี่ยงที่จะมีผลข้างเคียงรุนแรง อย่าหลงเชื่อตามโซเชียลนะครับ ถ้ามีปัญหาอยากจะลดน้ำหนักก็ควรปรึกษาแพทย์ และปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมตัวเองนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ